สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานนะคะ ขั้นตอนเริ่มแรกเราก็มาหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เครื่องปรุงเราก็มีพริกแกงเขียวหวาน เท้าไก่ แล้วก็ไก่ แล้วก็มีพริกหยวกสีเขียวกับสีแดง แล้วก็ใบโหระพา มีกะทิ เราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน คนให้กะทิมันเดือดมากๆก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วคนคนก็เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากับกะทิกับพริกแกง ขั้นตอนง่ายๆก็คือไม่ยากเลยค่ะ แกงเขียวหวาน แกงเราก็ซื้อแบบสำเร็จมา มีอะไรมาก กะทิเราก็ซื้อสำเร็จมา เราก็คนๆให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะ คนให้มันเดือดนิดๆนิดๆอะค่ะ เราก็จะมาเตรียมไก่ใส่ไก่ลงไป ใส่เป็นชิ้นๆนะคะ ทีนี้เราก็มาผัดผัดคนๆให้เข้ากันนะคะ คนๆเข้าไปค่ะ คนให้ไก่มันเข้ากับพริกแกงเขียวหวาน สีสันก็จะเป็นเขียวๆน่ากินหน่อย เราก็ใส่เท้าไก่ลงไปเลยนะคะ เพื่อให้เท้าไก่มันคลุกกับกะทิกับพริกแกงเขียวหวาน ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่ง แต่ต้มต้มตีนไก่ทิ้งไว้นะคะ ต้มตีนไก่เพื่อให้มันเปื่อยพอประมาณแล้วเราก็มาผัดกับพริกแกง แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำต้มเท้าไก่ค่ะ เหมือนน้ำซุปเลยเนาะ ทีนี้เราก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่มะเขือลงไป ใครใส่มากก็แล้วแต่ค่ะ ใส่น้อย ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ใครชอบมากก็ใส่มาก ใส่มะเขืออร่อยอร่อย แต่มะเขือไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วก็จะมาปรุงรสด้วย เอ่อ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็คนอร์นะคะ ใส่ไปแล้วคนอร์ แล้วก็ผงนัวขาดไม่ได้เลยค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไป เออ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้น แล้วแต่นะคะว่าสูตรไม่ตายตัวค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนใส่ลงไปค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใครชอบใส่เค็มก็ใส่เค็มไปเงี้ยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกไปใส่ลงไป ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นใส่เสริมนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ลูกชิ้นแต่ อ่าฉันชอบค่ะ ฉันชอบใส่ลูกชิ้นกับตีนไก่ ทั้งบ้านเลยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาเพื่อให้แล้วก็ตั้งให้เดือด เดือดเดือดแล้วก็เราก็แอบชิมรสชาติไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่ใบโหระพานะคะ รสชาติผ่านแล้วถึงใส่ใบโหระพาได้ แล้วโรยกะทิโปะหน้าไปหน่อยค่ะ เพื่อความมันและหอมอร่อยค่ะ ทางบ้านนี้ออกจะเออชอบเค็มๆหวานๆหน่อยๆนะคะ แกงเขียวหวาน ตีนไก่เน้นๆเนื้อๆไป เราไปเตรียมข้าวสวยร้อนๆกินกันค่ะ หรือจะกินกับขนมจีนก็ได้นะคะ
เดี๋ยวมันก็ต้องคิดหน่อย
อร่อยเหมือนกัน ไป เราไปกินกันเลยค่ะ
แล้วก็ต้องเอาอันนั้นมาห้อยคอ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมทางแม่ลูกกินแซ่บ ฝากผลงานของเราแต่ละคลิปแต่ละคลิปด้วยนะคะ ผิดถูกประการใดหรือทำอะไรผิดพลาดที่ไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ